สำบายดีมิตรหมอแคนแฟนหมอกลองพี่น้องหมอลำครับ ช่องพ่อใหญ่วัน ลำเพลิน Official ครับ ตอนนี้ทีมงานเฮามาฮอดหมดแล้วครับ เกิดปัญหาแล้วล่ะพี่น้อง บัดนี้หม่องที่ผู้ข้าว่าผู้ข้าสิติดว่าหั่นน่ะ ตอนนี้รถลังมาติดแล้ว มันเป็นดินทรายครับพี่น้อง ดินทรายล้วนเลยแหม ถ้ามันได้หมุนละลงเลยเด้ครับเนี่ย ดินทรายคักๆ เนี่ย หาทีมงานสิลงฮ้านลงของแล้วครับ บัดนี้ครับ สิตั้งฮ้านแล้วครับ นี่แล้วเด้อ นี่เป็นดินทรายทั้งหมดเลยครับ นั่นเพิ่นเกตหน้าอันไอ้เฟียงหน้าป่าเขาออกก็เป็นดินทราย ลักษณะเป็นนาคือจั่งนาไถใหม่ไหมครับพี่น้อง นาไถใหม่ นาไถโนนลงเป็นนาสินะ เป็นโนน ก็เป็นดินทรายบัดนี้ ดินทราย ไฮ่นี่ว่าเท่าใดครับ หม่องหั้นมันเป็น มันสั้นขึ้นครับ
คนมาเดาเราไม่เดาอ่ะ
เฒ่าผีปอบนี่ เฒ่าผีปอบนี่สมเป็นนั่น สมขับรถมาโดนอยู่นี่ เฒ่าผีปอบนี่ โอ้
คือเก่าแหละ สู้ได้
สามารถแล่นร้อยจากนี่มานี่ได้วะ บ่ธรรมดา
แล่นร้อย
แล่นร้อยแล้วจากนี่มานี่เด้ แต่ว่ามาจบอยู่นี่มะ มาจบชีวิตอยู่นี่มะ
อ๋อ เพราะมันเดาเลย
ว่าหันแล่น ว่าหันแล่นซ้ำแล่นหนีด่านตำรวจวะ บัดนี้มาฮอดนี่จบชีวิตเลยวะ เอา วันนี้ได้ลากแล้วครับพี่น้องครับ มันก็มื่นเหมือนกัน ขึ้น มันออกได้อยู่หรอครับ มันสิขึ้นมาใหม่นี่ มันสิขึ้นมาใหม่ที่บัดนี้ ขึ้นมาต้องเร่งไว้เลยล่ะ ว่าเฮาต้องขึ้นมาอยู่โซนพี้ครับ ทางเทิงพี้ครับ พ่อใหญ่อ้วน พ่อใหญ่อ้วนแล่นขึ้นนี่ ซ้ำหนีตำรวจว่าหันไม่แล่นบักแฮงมา
โอ้ ขาแต่นิ่มอยู่กับแบบเกี้ยงเลยนะ
ผมเดาเย็นๆ มาเลยแล้วพ่อ
เดี๋ยว บ่อยากขับเลยเนี่ย
ผมฟงขึ้นมาจังซี่แล้วหันไหม
ถ้าสภาพนี้เขาบ่อยากขับเลย
ของผมนี่ซ้ำขี่มอไซค์นำขึ้นอันนั่นไหม ขึ้นถนนทางแดงไหม แล้วนี่ไหม ยังออกมาเลยมา เดี๋ยวสิขึ้นบ่ได้มา
อันนี้ 14 ตันกว่าเลย
ลมมันเป็นดินทราย แล้วก็เขาเจ้าไถเอาดินมากองไว้ มันเลยลม
ดินทรายหมุนแล้ววะทีนี้
มันบ่ได้ลม มันนั่น มันบ่แน่น
นี่เนาะ นาซากันแท้ออกมาวางไว้นี่สิเนาะ
มันบ่แน่น มันก็เลยยึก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 
รถพ่อใหญ่อ้วนว่าหมาเซิงกันว่าไงงอๆๆ แม่นบ่ จั่งซั่นล่ะ คนจังไรขับรถจั่งซั่นล่ะ เฒ่าผีปอบ คนจังไรขับรถเนาะ แต่ว่าแล่นมาแฮงมาจบชีวิตอยู่นี่ครับบัดนี้
บ่ พอมันยึกแล้วค่อยได้เซาซื่อเด้
บ่จบชีวิตแม่นบ่
บ่ บ่
ไปได้อยู่แม่นบ่
มันบ่น่ามีปัญหา ถ้าเดินหน้า ลงไปนั่นก่อน ลงบันไดแล้วก็เดินหน้าไป แล้วที่ง่ายยากเลยนี่เนาะ
ง่ายยากว่าเป็นเฟียงสักไข่กว่าเนี่ย
ถ้าเป็นเฟืองมันนั่นจะดีกว่า
เออ มันบ่ลงเลย ถ้าเป็นดินทรายนี่ติ
ว่างานฟรีแล้วเนี่ย
ฟรีอะไรเพิ่นจ้างมาเนี่ย
อย่าว่า อย่าว่างานฟรีเถาะ ใจบ่ดีมา
เออ เฮาก็อยู่บ่ได้เงิน
เออ ใจบ่ดีมา
โอ้
โอ้ย
คนเบิ่งน่ะฟรี
เฒ่าผีปอบ เฒ่าผีปอบว่างานฟรีพะนะ ข่อยละใจบ่ดี
คนเบิ่งน่ะฟรี
ข่อยแฮงติดลบอยู่
เออ
ว่างานฟรีก็ฮากออกซะเลย งานลงของตั้งฮ้านแล้วครับบัดนี้ บัดนี้มื้ออื่นไปเอาอัน เฮ้ยอ้วน มื้ออื่นไปเอาเสียมน้อยมาขัวเอาเขียดจีน่าได้บ่ ดินทรายหลายปานเนี่ย
มื้ออื่นเฮาไปไหน
โอ้ย เฮาไปใกล้ๆ หนึ่งดอก เออ ขันบัวไล่ใกล้ๆ หนึ่ง
โอ้ย นางรองอีกแล้ว
ของตั้งฮ้านแล้วครับ
เออ แดดไงดิจะนำมือแรง หน้าบ่หมด
เอาเขียดจะ มีแต่เขียดจะหน้าสิมนแล้วเนี่ย ดินทรายดีปานเนี่ย
บ่มีปัญหาแล้วพี่ ล่างครับประมาณ 2 วา ครับแล้ว
โอ้ย ส่งโอ้ โอ้ตัว คือแบกยางส้นๆ แต่หำ คือแบกเหล็กยางไงส้นๆ แท้ ไงตัววะเตี้ย กูล่ะห้อยมันลงพี่น้อง ลมเนี่ย ห้อยลงบักเลิก ขึ้นยากบางนี้มันเกิดมันเป็นพื้นบ่เสมอครับ มาก็แล่นมาก็ต้องใช้ความเร็วอย่างคัก ยังสิขึ้นได้ครับ แต่ว่าถ้าขึ้นบ่รอด เพราะมันเป็นดินทรายอย่างเดียวเลยครับนี่ ทรายแท้ๆ ทรายแท้ๆ
นี่ก็เด้านี่เนี่ย เนี่ย คนมาเด้าไรรถเด้าเฮ้ย
ของข่อยแล้ว นั่นน่ะห้อยรถข่อยน่ะ ห้อยเขียว ห้อยยักษ์ๆ อะนะ ดินทรายคักๆ ครับพี่น้อง ลงของตั้งฮ้านแล้วครับ ทีมบ่หลับบ่นอน ทีมงานสายแข็งครับ มาฮอดหย่อเลยครับ เพราะเวลามันสิบ่ทัน ก็เดินทางไกล รถมันหลายแม่ มื้อนี้รู้สึกว่ารถหลายผิดปกติ เส้นจากชุมแพมาภูเขียวไหมครับ รถหลายหลาย เขาเจ้าไปการไปงานแนวใดบุนี่ รถ ปกติแล้วรถมันก็โล่งๆ แล่นสบายๆ นี่ครับ แต่มื้อนี้รถแทบสิต่อดากกันครับ ไปมีการมีงานมีบุญแนวใดบุ แต่ถ้ามันเป็นวันหยุดนำเนาะ คนสิกลับนั่นแหละ เพราะว่ามุ่งหน้าเข้าชัยภูมินะครับ รถหลายครับ มาจากชุมแพ ทีมงานเขาก็มาเส้นนี้กันครับ มาจากชุมแพก็เข้าภูเขียวแก้งคร้อ เลี้ยวซ้ายมามันจาครับ มาชนบท บ้านไผ่ บ้านเมืองพลครับ บรรยากาศล่าสุดตอนนี้ครับพี่น้อง ลงของตั้งฮ้านแล้วครับ งานฟรีครับมื้อนี้ มา มาพี่น้อง มา มาม่วนนำกันครับ โอ้ คันลมจั่งซี้ มื้อแลงคันลมจั่งซี้ แสดงว่าต้องหนาวนี่ครับนี่ แต่มื้อนี้ลมถือว่าลมแฮงอยู่นี่ ก็บ่แฮงถึงกับตอนมันหนาวรอบก่อนหรอกครับ แต่ว่าคันอยู่ท่งจั่งซี้ คันมื้อแลงลมแบบนี้ จั่งใดก็หนาวครับ บรรยากาศล่าสุด ลงของตั้งฮ้านแล้วครับ บ่าย 3 กว่า ทันคือเก่าครับ เวลาก็ทันคือเก่าครับ โอเคครับพี่น้องครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ฝากกดติดตามช่องพ่อใหญ่วัน ลำเพลิน Official นี่เด้อพี่น้องเด้อ เอาไอติมก็ลงมาขายฮอดพื้นที่เลย ไอติมเดลิเวอรี่ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดี บ๊ายบาย ปูนๆ